ปากบาราไม่ใช่แค่ทางผ่านไปเกาะลิเปะ ปากบาราเป็นหมู่บ้านชาวประมงที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศไทยในจังหวัดสตูลนะครับ มีลักษณะภูมิประเทศที่สวยงามและเป็นเอกลักษณ์เนื่องจากอยู่ห่างจากชายฝั่งทะเลอันดามัน นับว่าเป็นหนึ่งในจุดท่องเที่ยวที่มีความนิยมในภูมิภาคทางตอนใต้ของประเทศไทยนะครับ จุดแข็งของปากบาราเนี่ยมีอยู่ ห้า ข้อหลักๆก็คือ หนึ่ง ธรรมชาติและทิวทัศน์ที่สวยงาม ปากบารามีทิวทัศน์ที่สวยงามที่น่าประทับใจด้วยหาดทรายขาวและน้ำทะเลสีเขียวอร่าม มีเกาะเขาใหญ่ที่บ่งชี้ว่านี่คือปากบารา และถูกยกย่องให้เป็นธรณีโลกอีกด้วยนะครับ มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานและพบซากสัตว์ดึกดำบรรพ์หลายล้านปี หรือที่เรียกกันว่าฟอสซิลนั่นเองนะครับ สอง วัฒนธรรมและชุมชน ชาวปากบาราเนี่ยมีวัฒนธรรมและประเพณีทางทะเลที่เป็นเอกลักษณ์ เช่น การจับปลาด้วยเรือหางยาวแบบท้องถิ่น การทำเหยื่อจากวัสดุธรรมชาติเป็นต้น การถนอมอาหารตั้งแต่รุ่นสู่รุ่น อย่างเช่นน้ำพริกปูม้า น้ำพริกไข่ปูม้า ขนมพื้นบ้านในช่วงเทศกาล นอกจากนี้ยังมีการอยู่ร่วมกันอย่างพหุวัฒนธรรมอย่างสันติในชุมชน สาม การท่องเที่ยวทางทะเล ปากบารามีการท่องเที่ยวทางทะเลที่มีความหลากหลาย เช่น การดำน้ำทะเลอันดามันที่มีปะการังและแนวปะการังที่สวยงาม เหมาะสำหรับนักดำน้ำที่ต้องการสัมผัสธรรมชาติใต้ท้องทะเลอันดามัน เกาะเล็กเกาะใหญ่ต่างๆ ที่สามารถล่องเรือชมทิวทัศน์จากธรรมชาติได้อย่างสวยงาม นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมทางทะเลอื่นๆที่น่าสนใจมากมาย เช่น นั่งชมพระอาทิตย์ตกดินบนสันหลังมังกร สี่ อาหารทะเล อาหารทะเลที่มีคุณภาพสูงและมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ เช่น ปลาทะเลสด กุ้งสด ปูม้า และอื่นๆอีกมากมาย ที่นำมาปรุงอาหารได้อย่างหลากหลาย และอร่อย เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวต่างชาติเพื่อนบ้าน อย่างเช่นประเทศมาเลเซียนะครับ เพราะที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องรสชาติที่อร่อย ถูกปากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยนะครับ ห้า การรองรับนักท่องเที่ยว มีสิ่งอำนวยความสะดวกและที่พักหลากหลายให้ท่านเลือก ทั้งรีสอร์ท โรงแรม ที่พักตากอากาศ มีให้ท่านเลือกมากมายเลยนะครับ การพัฒนาที่ดีและการรักษาความสวยงามของธรรมชาติ และวัฒนธรรมท้องถิ่น ทำให้ปากบาราเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่มีแรงบันดาลใจ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจในภูมิภาคทางตอนใต้ของประเทศไทยนะครับ ปากบารายินดีต้อนรับครับ